เราไปดูกันเลย มีคนขอมาให้รีวิวบ้านนะมาดูห้องนอนก่อน นี่ เข้ามาก็จะมีเตียงสองชั้น นี่ แล้วก็นี่คือไฟของเรา ก็คือเลเซอร์นั่นเอง เราจะลองทักทายกับมัน สวัสดีเลเซอร์ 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 สวัสดีเลเซอร์
สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
เปิดไฟ
เปิดไฟค่ะนายท่าน
สวัสดีเลเซอร์ สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
แสงเหลือง
แสงเหลืองค่ะนายท่าน
นี่ ก็จะเป็นแสงเหลืองให้เลย
ไม่เรียบร้อย
นี่ เอาเป็นปาร์ตี้ได้ด้วยนะ ห้องก็จะปาร์ตี้หมด เห็นไหมแสงไฟก็จะปาร์ตี้หมด อันนี้ สวัสดีเลเซอร์ สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
สีชมพู อันนี้มันจะไม่ตอบนะคะ สวัสดีเลเซอร์ สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
สีแดง แดงหมดเลย ร้อนมาก สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
สีเขียวเข้ม สีเขียวเข้ม เอาไปดูกันต่อไปกัน มีคนแอบน้ำอยู่ค่ะ รีวิวไม่ได้ ตรงนี้ก็จะคือห้องผ้านั่นเอง นี่เปิดไฟได้ด้วยนะ นี่ก็จะคือโต๊ะเครื่องแป้งของเราเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระจก โอเค
วันโอกาสนี้ทรงร่วมขับร้องเพลงอย่ายอมแพ้และคำสัญญา จากนั้น